สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับ ที่งานนี้กองทัพอิสราเอลเปิดฉากถล่มโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมน หลังจากที่ถล่มโจมตีปลิดชีพผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในกาตาร์ไปไม่นานนะครับ ก็มาล้างแค้นกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนที่เคยส่งโดรนและขีปนาวุธมาเล่นงานประเทศอิสราเอลจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ เรื่องข่าวนี้รายงานประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ระบุว่ากองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพมากกว่า สิบ ลำ โจมตีกลุ่มกบฏ Houthi โดยมุ่งเป้าไปที่สำนักงานใหญ่ด้านการโฆษณาชวนเชื่อและค่ายทหารของ Houthi พร้อมเจ้าหน้าที่ของ Houthi จำนวนมาก โดยกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับได้ดำเนินการโจมตีกรุงซานาเมืองหลวงของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนและจังหวัดใกล้เคียงเมื่อวันพุธหรือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่น โดยมีรายงานว่าทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก อาจเป็นการตอบโต้ต่อการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนที่โจมตีใส่อิสราเอลอยู่บ่อยครั้งจากการสนับสนุนของอิหร่านนะครับ โดยในแถลงการณ์กองทัพอิสราเอลหรือกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าการโจมตีในกรุงซานาและพื้นที่อันจาวทางตอนเหนือของเมืองหลวงส่งผลให้ค่ายทหารของกลุ่ม Houthi ที่มีเจ้าหน้าที่ Houthi กำลังรวมตัวกันอยู่นะครับ รวมถึงโจมตีสำนักงานใหญ่ของกองโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มกบฏ Houthi และคลังน้ำมันของ Houthi ด้วยในการโจมตีในครั้งนี้ โดยนายอานิส อาซัดบาฮีโฆษกกระทรวงสาธารณสุขของ Houthi กล่าวว่าการโจมตีดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบห้า ราย และบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ นะครับระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธของกลุ่มกบฏ Houthi ที่โจมตีใส่อิสราเอลซึ่งครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ และก่อนหน้านี้ในสัปดาห์นี้โดรนของ Houthi ได้โจมตีสนามบินรามอนทางตอนใต้ของอิสราเอลด้วย และตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่ม Houthi มีหน้าที่เผยแพร่ข้อความยุยงปลุกปั่นและโฆษณาชวนเชื่อในสื่อมวลชน รวมถึงคำปราศัยของผู้นำอับดุลมาลิกอัน Houthi และคำแถลงของโฆษกยายาซารี ในช่วงต้นสงครามสำนักงานใหญ่ได้เป็นหัวหอกในความพยายามโฆษณาชวนเชื่อและก่อการร้ายทางจิตวิทยาและระบอบการปกครองของ Houthi ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยค่ายของกลุ่ม Houthi ที่ถูกโจมตีถูกใช้โดยกลุ่ม Houthi นะครับที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านเพื่อวางแผนและปฏิบัติการโจมตีกองกำลังป้องกันอิสราเอลและรัฐอิสราเอลค่ายเหล่านี้ยังมีศูนย์บัญชาการการปฏิบัติการและศูนย์บัญชาการข่าวกรองที่รัฐบาลอิสราเอลระบุว่า Houthi ใช้งานอยู่ โดยการโจมตี Houthi ของกองทัพอิสราเอลเมื่อวันพุธนะครับถือเป็นเที่ยวบินที่ยาวนานที่สุดของกองทัพอากาศอิสราเอลนับตั้งแต่การสู้รบกับ Houthi เริ่มต้นขึ้นโดยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลบินไกลระยะทางประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ไมล์เพื่อเข้าถึงเป้าหมายตามข้อมูลของกองทัพโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าเครื่องบินรบเทพของพวกเขามากกว่า สิบ ลำได้ทิ้งระเบิดประมาณ สามสิบ ลูกโจมตีเป้าหมาย สิบห้า จุดในกรุงซานาและเขตอันจาวทางตอนเหนือกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่ามีการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศหลายครั้งระหว่างทางปฏิบัติการโจมตีและระหว่างเดินทางกลับอิสราเอลและการโจมตีเมื่อวันพุธไม่ใช่การโจมตีระยะไกลที่สุดของสงครามเนื่องจากอยู่ห่างอิสราเอล หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรแต่เครื่องบินบินอ้อมเพื่อหลีกเลี่ยงน่านฟ้าของซาอุดิอาระเบียทำให้เที่ยวบินยาวนานขึ้นโดยการโจมตีระยะไกลที่สุดที่กองทัพอากาศอิสราเอลดำเนินการโจมตีระยะประชิดทางอากาศโดยตรงนั้นเกิดขึ้นที่สนามบินมัดฮัดของอิหร่านในเดือนมิถุนายนซึ่งอยู่ห่างจากอิสราเอลประมาณ สองพันสามร้อย กิโลเมตรโดยกลุ่ม Houthi ในเยเมนอ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขาสามารถรับมือกับการลุกรานของกลุ่มไซออนิสต์ต่อประเทศของเราได้โดยบังคับให้กองกำลังรบบางส่วนต้องถอนกำลังออกไปก่อนที่จะดำเนินการโจมตีและสามารถขัดขวางการโจมตีส่วนใหญ่ของอิสราเอลได้ว่าอย่างนั้นนะครับแต่มีการแถลงการของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลแคสนะครับของอิสราเอลกล่าวว่าเราสัญญาว่าจะโจมตีเพิ่มเติมและโจมตีเพิ่มขึ้นและวันนี้เราได้โจมตีองค์กรก่อการร้าย Houthi ในเยเมนอย่างเจ็บปวดอีกครั้ง อำนาจของรัฐอิสราเอลจะเข้ามาและโจมตีการก่อการร้ายทุกที่และทุกแห่งที่มีภัยคุกคามต่อพลเมืองของเราเขากล่าวเสริมโดยการโจมตีผ่านมานั้นถือเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ที่อิสราเอลโจมตีต่อกลุ่ม Houthi ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเยเมนการโจมตีส่วนใหญ่นะครับดำเนินการโดยเครื่องบินรบเทพและโดรนของกองทัพอากาศอิสราเอลแม้ว่าบางส่วนจะดำเนินการโดยเรือขีปนาวุธของกองทัพเรืออิสราเอลก็ตามและการโจมตีครั้งสุดท้ายของอิสราเอลต่อ Houthi นั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่ได้สังหารนายกรัฐมนตรีของรัฐบาล Houthi และรัฐมนตรีของ Houthi อีกอย่างน้อย สิบเอ็ด คนซึ่งเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีหรือวันนี้กองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่า Houthi ได้ยิงขีปนาวุธไปยังพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลในพื้นที่เมืองนีเกมและอาราวาโดยมีระบบป้องกันอากาศสกัดกั้นขีปนาวุธดังกล่าวไว้ได้แต่อย่างไรก็ตามไม่มีรายงานการกระแทกหรือการบาดเจ็บใดๆโดยในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นกลุ่ม Houthi ได้ยิงขีปนาวุธอย่างน้อย สิบ ลูกและโดรน สิบสอง ลำเข้าโจมตีอิสราเอลซึ่งกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนมีสโลแกนว่าความตายจงมาสู่สหรัฐอเมริกาความตายจงมาสู่อิสราเอลและคำสาปจงมาสู่ชาวยิวซึ่ง Houthi เริ่มโจมตีอิสราเอลและการค้าทางทะเลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งเดือนหลังจากการสังหารหมู่โดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเมื่อวันที่ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งกลุ่ม Houthi นั้นหยุดยิงเมื่ออิสราเอลและฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในเดือนมกราคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด แต่เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาได้ยิงขีปนาวุธ ห้าสิบ ลูกรวมถึงโดรนโจมตีและขีปนาวุธล่อนอีกหลายสิบลูกไปที่อิสราเอลโดยลูกหนึ่งสังหารพลเรือนอิสราเอลหนึ่งรายและบาดเจ็บหลายคนในเทลอาวีฟเมื่อเดือนกรกฎาคมและมาในวันนี้นะครับการสู้รบกับกลุ่ม Houthi ก็ยังคงดำเนินการต่อไปท่ามกลางอิสราเอลที่โจมตีกลุ่มก่อการร้ายทุกทิศทุกทางนะครับที่ก่อนหน้านี้ไปโจมตีผู้นำระดับสูงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในประเทศกาตาร์มาแล้วนะครับจนทำให้ดับสยองคาตึกไปรวมถึงการโจมตีกลุ่มก่อการอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลพอได้จังหวะที่เหมาะสมนะครับหลังจากที่โจมตีพื้นที่อื่นเรียบร้อยแล้วจึงได้มีการจัดเครื่องบินรบเทพสิบกว่าลำนะครับโจมตีใส่กลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏบนโลกออนไลน์และสำนักข่าวต่างประเทศและการรายงานของกองทัพอิสราเอลนะครับที่รายงานว่าพวกเขาจะโจมตีตอบโต้สวนกลับคืนศัตรูของพวกเขามากกว่าเจ็ดเท่าถึงสิบเท่านะครับหาก Houthi หรือศัตรูของพวกเขาโจมตีใส่อิสราเอลกองทัพอิสราเอลก็จะโจมตีสวนกลับอย่างหนักหน่วงและสะสมแบบนี้สุดท้ายก็ทำให้กลุ่มกบฏ Houthi ได้รับความเจ็บปวดถึงขั้นสุดขีดอีกครั้งนะครับถูกกองทัพอิสราเอลทำลายแล้วทำลายเล่านะครับไม่รู้ว่าจะสู้กับอิสราเอลไปทำไมเพราะว่าสู้ไปแล้วก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่ากลุ่ม Houthi นั้นเป็นแค่กลุ่มกบฏนะครับไม่ใช่รัฐไม่ใช่ประเทศสู้อิสราเอลไม่ได้แน่นอนนะครับที่อิสราเอลมีผู้สนับสนุนหลักอย่างอเมริกานะครับหนุนหลังอยู่คาดว่าหาก Houthi ไม่ยอมหยุดอิสราเอลก็จะโจมตีสวนกลับอย่างหนักหน่วงและสะสมต่อไปแน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ